พาเดินต่อค่ะ
สองสีไหนสวย
พาเดินต่อกำไรสวยๆมี
สองสีนี่ไหนสวยดีคะ
สองสี ถ้าหนูชอบสีเขียว
เขียวใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขียวก็สวย
<laughs> สีเขียวมันดูสด แต่จริงๆอันนั้นน่ะมันก็สด
นะ แต่มันสดยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ สีนี้สวย
<laughs> ต้องดูว่าสีไหนที่ไม่ค่อยมีก็เอาสีนั้นไป สวยค่ะ สวย
นะสีเขียว ม่วงก็สวยนะคะ
อืมอ๋อใช่ใช่ม่วง ผืนเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ตัวอาเการุ่น480
อ๋อ
ถ้ายังไม่ได้อ่านเกานี่300
อืม ก็มี300นะคะ400กว่าก็แล้วแต่นะคะ มีหลายแบบ อ่ะ เดี๋ยวเราเดินต่อค่ะ ผ้าเด็กๆน่ารักนี่ <laughs> เสื้อผ้าเด็กๆ โอเคไปเดินต่อเลย <laughs> ตัวเท่าไหร่ อ๋อ ตัวละ100ตัวละ100อ๋อ ค่ะค่ะ โอเคเดี๋ยวไปก่อนนะ ก็ เดินต่อไปก่อนค่ะคุณผู้ชมคะ โอ้เล่นดนตรีเพลงเพราะด้วยนะคะ ไลฟ์สด <laughs> ตอนนี้เป็นคนปกติแล้วค่ะ ไม่คอยาวแล้วค่ะ <laughs>
มีธนาคารด้วยนะคะ
ได้แล้ว ได้แล้ว <laughs> อันนี้เป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยง เพราะฉะนั้นเวลาของที่ขายก็จะเป็นของพวกชาวกะเหรี่ยงเนี่ยนะคะ ก็มีเยอะนะคะคุณผู้ชมถ้าใครมาเที่ยวนะคะ มีเยอะอยู่ เยอะอยู่
ก็จิ๋วกว่าก็ได้
อืม เป๋า โอ้โหร้านนี้มีคนละครึ่งด้วย นี่ โอ้ มีคนละครึ่งด้วย นี่ขนาดอยู่ในนี้ยังมีคนละครึ่งเลยนะคุณผู้ชม ยิงหน้าไม้3ดอก10บาท <chuckles> ธนาคารเพียบ คุณผู้ชมคะ ก็ โอ้โหที่จริงแล้วมันเยอะอยู่นะ ป้าพรว่ามัน เยอะมากเลยอะพวกผ้าซิ่นผ้าขาวม้า เท่าไหร่ครับผอ.
มีหลายราคา นี่100ก็มี ชอบจังเลยเนี่ย เวลาลมนั่น
ที่บ้านหนูไปเจอที่ไหนหนูก็ชอบหนูชอบเสียงมัน
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
เสียงเพราะอ่ะกังวาน
เอาเลย 100
<laughs>
เอาเลยละอันลดให้อีก
เสียงเพราะ <laughs> ตอนนั้นไปพม่า150ที่พม่า150เนี่ยค่ะ อันนี้100เดียว คุณผู้ชมคะ ก็ โอเคนะคะ ว่าพาชมตลาดของหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวนะคะ โอ้นี่ ที่เราไปเจอที่ รีสอร์ทมีถัง
อันนี้เป็นกระติบค่ะ ไว้ใส่เงินใส่ข้าวสารได้ค่ะทำจากไม้ไผ่ค่ะ
อ๋อเป็นกระติบใส่ข้าวสารได้
ตกแต่งบ้านได้ค่ะโคมไฟได้ค่ะ
ใช่ ตกแต่งได้สวย ร้านนี้ก็คนละครึ่งนี่ค่ะ
ไม่ใช่
จ้า คนละครึ่งได้ด้วย
บางคนเขาไปใส่เหรียญ5เหรียญ10อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สะสมแบงค์50ก็ได้บางคนไปใส่พระเครื่องใส่ทองก็ได้ค่ะมันเป็นไม้ไผ่ค่ะ
ได้อะไรอะคะอาจารย์
อะไร
ได้อะไร
นี่เขาได้บีบ
นี่เพิ่งซื้อมาหรือใส่ก่อนแล้วนี่
ซื้อมาแล้วใส่
นี่หนูว่าเชียวสวยเชียว โอเคโอเค
มันก็ตีไง
อ่ะ
อ่ะน่า เออน่า
คริสต์มาสวะ
เออ
ไม่ได้
อะไรได้อะไรได้
We wish you were อ่ะ
ว้า ว เออ
ได้เพลงอะไร
ไม่ได้มันไม่ตรงกัน
<laughs>
ไม่ครั้งแล้วมีเพลง
มันไม่ตรงกันใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้นั่นอะไรวะ
อะไรอะ
ง่ายเข้าท่า
น่า อืม
อ้าวจะร้องให้เอาเพลงอะไร
<laughs> นักดนตรีเห็นไหมเจออะไรเล่นได้หมดแหละ
ไม่ยอมให้เราร้องเมื่อกี้เขาก็เล่นเพราะ
ไม่อยู่ไม่ อืมใช่ใช่เมื่อกี้หนูมาเขาเล่นเพราะอยู่ เขาเล่นเพราะอยู่ เพราะดีนะคะคุณผู้ชม ผ้าพันคอทอมือ 100 บาท คอนะต้องถอดไหมคะเวลานอน
ไม่ถอดค่ะ
นอนอย่างนี้เลยเหรอคะ อ๋อ แล้วกี่อายุกี่ปีถึงใส่
อายุ5 ปี
เท่าไหร่นะ
5 ขวบครึ่ง
5 ขวบก็ใส่เลย แล้วก็สูงอย่างนี้เลยเหรอคะ
ไม่ค่ะ 5 ขวบก็
เตี้ยๆไปก่อน
เล็กๆก่อน
อ๋อ
<chuckles>
แล้วสูงๆขึ้นไปมากๆก็ สูงๆขึ้นไปมากๆก็คืออายุเยอะขึ้นนี้เปล่าคะ
ก็แล้ว ก็แล้วแต่ที่เขาชอบนะมันไม่เกี่ยวว่าอายุเยอะก็ใส่เยอะอย่างนี้ไม่ใช่
อ๋อ
แล้วแต่ที่เขาชอบ
แต่ว่าเริ่มใส่ตอน5
ชอบยาว
ขวบ
ใช่
อืม แล้วก็นอนแบบนี้ไม่ต้องถอด โอ้
ก็อ๋อเหมือนใส่สร้อยเลยนะอยู่ติดตัวตลอด
อ๋อ
อืม แล้วก็พออายุเท่าไหร่จึงจะต้องถอดออกหรือไม่ถอดเลย
ไม่ถอดเลย
ชั่วชีวิตเลย
ใช่ค่ะใส่แล้วก็จะใส่เลย
โอ้ ใส่เลยชั่วชีวิต
อ๋ออืม
แล้วก็จะต้องเพิ่มห่วงไหม
ถ้าอยากจะเพิ่มก็เพิ่มได้อยู่มันอยู่ที่เราเนาะถ้าชอบยาวกว่านี้ก็จะเพิ่มก็ได้
อืม อ๋อ ห่วงนี้จะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้แล้วแต่เรา
อ๋อ แล้วแต่
อ๋อ แล้วอาบน้ำก็จะอยู่อย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วฟอกสบู่คอไงฮะหรือไม่ต้องฟอก
ก็ชอบ
อ๋อเขามีผ้า
อ๋ออ๋อ
อยู่ข้างด้านใน นี่ เขามีผ้าอยู่ด้านในให้นะ
อ๋อ
อ๋อถ้าเป็นเด็กๆก็จะเป็นห่วงเดียว
ทำความสะอาดไง
ไปหัวหลายๆ
เพิ่ม
อ๋อ
หัวนี่แหละพี่เนี่ยมีต้อง
เพิ่มขนาด
อ๋อ
มีคนใส่ให้นะ
มันจะเป็นใหญ่ๆอย่างนี้แล้วก็ม้วนให้มาเป็นเล็กๆแบบนี้
ใช่ค่ะ
ตังพี่ให้
อ๋อ
อืม
พี่แลกไหม เขาไม่มีตังทอน
ไม่มีเลยพี่หนู
คอ
แบงค์ 500
ไม่มีแบงค์ย่อยเลย
ก็จะยืดไปเรื่อย
สักสองใบก็ได้
ไม่มีเลย
คอนี่จะไม่ยืดเท่าไหร่
ไม่มีเลย
พี่
ไหล่นี่
มีตังค์แลกไหม
มันจะ
เขาไม่มีตังค์ทอน
กดไหล
ค่ะ
เอาแบงค์500สองใบก็ได้
อ๋อ
เดี๋ยวไปหาผอรักษาให้เจอ
โอ้นี่ยาวเลย
นั่นแหละเดินขึ้นไปทางนู้นน่ะผอ.เลือกกระดิ่งอยู่
มีเดี๋ยวพวกในกลุ่มเราเนี่ยต้องมีให้แลกนะบอกหาผอรักษาให้เจอก่อน
ดูก่อนได้ค่ะพี่ในเสื้อคอเอง
ในเสื้อทอเอง เสื้อเด็กๆไม่มีเนาะ
ของเด็ก
อ๋อ มันจะเป็นชุดแบบนี้ โอ้ใหญ่ไป เล็กกว่านี้มีไหมล่ะ ไม่มี ชมคะ ก็ นี่ เป็นตลาดของหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวนะคะคุณผู้ชม ก็ พามาเดินชมคร่าวๆนะคะคุณผู้ชมคะ ก็ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะคุณผู้ชม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วนะคะ อ๋อ เดี๋ยวกำลังดูว่าทีมงานเราได้อะไรมาบ้าง ทีมทัวร์เรา
อ้าวเดี๋ยวโชว์หน่อย
เดี๋ยวโชว์ เดี๋ยวโชว์ ได้อะไรมาบ้างคะ พี่เล่ได้อะไรบ้าง โชว์
มันโชว์ไปตัวอยู่แล้ว
โชว์ในตัวอยู่แล้ว มีเสื้อ นี่ได้กระดิ่ง กิ้ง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  เสียงเพราะค่ะ เสียงเพราะอันนี้
ตัวอยู่แล้ว
<laughs> โอเคค่ะ คุณผู้ชมคะ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีนะคะ
ตัวละ40 บาทค่ะตัวน้อยค่ะ